ตึ๊ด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  น่ารักเนาะตัวเนี้ย เอ้ย ออกไปหน่อย บอกแก้วออกไปหน่อย สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีครับพี่ไนท์ น่ารักไหม แมว ไหนข้าวต้มข้าวต้มอยู่ไหน อยากกินข้าวต้ม สวัสดีก่อนก็โตขึ้นจะได้เป็น someone ของเธอ someday ก็โตฉันจะเป็น someone ของเธอ เฮ้ยทำไมมันใส่ไม่ได้แล้วอ่ะ แป๊บนึง อ้าว อ้าวทำไมอ่ะ อ้าวแป๊บนึง ทำไมอ่ะ ตาอักเสบหรือเปล่าครับ <laughs> ตาสบายดีค่ะ อย่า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  ออกไป นี่ไปไหนคะ นี่จะไปทำหน้าที่ที่เป็นผู้ใหญ่เขาทำกันจะไปเขตนะคะ ไปทำบัตรประชาชนใหม่ หิวข้าวอะ เดี๋ยวจะไปแล้ว ทุกคนหนูมีปัญหากับสิ่งเนี้ยทำไมมันใส่ไม่ได้แล้วอะ มันควรที่จะใส่เข้าไปได้ไม่ใช่เหรอ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะไม่เข้าใจอ่ะ ทำไมมันถึงไม่ใส่เข้าไปให้อ่ะ คือปกติมันใส่แล้วมันก็ต้องอยู่ไม่ใช่เหรอ มันไม่อยู่อ่ะ ช่วยด้วยทำไงดีอ่ะ ไม่น่าออกมาเลย อ๋อ ยังไม่หิว โอเค เพิ่งกินมา กี่โมงแล้วเนี่ย เที่ยงละ เดี๋ยวหนูไปแล้วทุกคน มาแค่นี้แหละ ทุกคนหนูมีคำถามเวลาเราไปถ่ายบัตรประชาชนอะ เราต้อง เอาหน้ามาออกใช่ปะ ต้องเป็นอย่างนี้ใช่ปะ ใช่ไหมที่หนูเข้าใจอะแบบว่าเขาห้ามเขาต้องให้เห็นคิ้วใช่ไหม อย่างเงี้ยหรอ หนูไม่อยากไม่เห็นนะอยากเอาหน้าม้าลงอะ หัวเม่งอะ ไม่ต้องก็ได้เหรอคะ อ้าวเหรอ โอเคงั้นเดี๋ยวต้องหนีบหน้าม้าใหม่ อย่างนี้แล้วกัน เห็นครึ่งหัว หน้ามาได้ คือบัตรประชาชนล่าสุดหนูจำได้แค่ว่าเขาให้หนูเอาหน้ามาออก แต่ว่ามันนานมากแล้วอะ ตั้งแต่เด็กอะ ถ่ายบัตรต้องเอาหนวดออกไหมคะ ก็อาจจะค่ะ อยากไปแล้วแต่ว่าสงสารแมวคิดถึงแมวก็เลยยังไม่อยากไป แต่ตอนนี้มันใส่เข้าไปไม่ได้ โอเคหยุด นี่ ต้องเห็นคิ้วใช่ไหมคะ อย่างนี้มันเห็นคิ้วไหมคะ โบเก้หยุด สยามถ่ายสวยสยามมันถ่ายบัตรประชาชนได้ด้วยเหรอ ไม่ใช่แค่วีซ่าเหรอ โบเก้โบเก้ <laughs> สยามตรง BTS เข้าสยามพารากอน สยามตรง BTS เข้าสยามพารากอนเชื่อมสยามวัน คือมันแค่ถ่ายบัตรประชาชนเลยใช่ปะคือหนูอะอยากโบเก้หยุดก่อนหยุดหยุดหยุดทำอย่างนี้ คือหนูอะจะต้องถ่ายบัตรประชาชนใหม่คือเขาออกบัตรประชาชนใหม่ให้ได้เลยเหรอ โบเก้ ทำไมใส่ชุดนี้ไปถ่ายบัตรประชาชน มันต้องใส่ชุดอะไรหรอ แล้วถ้าเกิดว่าหนูจะเปลี่ยนที่อยู่ในบัตรประชาชนเนี่ยหนูไปถ่ายบัตรประชาชนได้ที่สยามได้ไหมคะ หนูไม่รู้เลยเลยเนี่ย คือโบเก้พยายามจะกินมังคุดทุกคนซึ่งมันต้องปอก <laughs> ตอนนี้โบเก้กำลังมีความพยายามที่จะกินมังคุด เดี๋ยวก่อนทุกคน อ๋อ ต้องย้ายทะเบียนบ้านก่อน ไปเขตง่ายกว่า โอเค งั้นถ่ายที่เขตจบ ขี้เกียจไปหลายที่ โบเก้เหนื่อยอะ โบเก้หยุด ไปแล้วค่ะทุกคน มาแป๊บนึงพี่จะบอกว่าใส่อันนี้ได้แล้ว น้องยอมกินแล้ว แค่นี้แหละมาบอกเฉยๆวันนี้วันอะไรทำไมทุกคนมาดูเยอะอะ วันนี้วันเสาร์อาทิตย์ปะ ไปแล้ว อ๋อวันนี้วันศุกร์ รถติดแน่เลย ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย